เช้าพี่ก้อยของง่ายๆวันนี้นะคะ ก็จะมีแค่นี้ค่ะ ก็เราก็จะทำนะคะ ไข่ต้มกับอะโวคาโดแล้วก็ขนมปังค่ะ มื้อสุขภาพมากๆเลย เดี๋ยวเราไปเอาขนมปังอุ่นในหม้อทอดก่อนค่ะ ก้อยมีขนมปังโฮลวีตนะคะ ก็จะเอาไปอุ่นนะคะ เอาไปปิ้งค่ะ ก็คือไฟ 180 นะคะ 10 นาทีก็พอ ก้อยก็จะมาแยกไข่ขาวกับไข่แดงนะคะ พี่ก้อยจะใช้ไข่ประมาณ 4-6 ใบนะคะ ค่ะ พี่ก้อยจะแยกไข่แดงเอาไว้นะคะ เดี๋ยวไข่แดงพี่ก้อยจะไว้ทำผงโรยกับในโจ๊กข้าวโอ๊ตนะคะ เราเก็บไข่แดงไว้นะคะ ไม่เป็นไรเราก็เก็บไข่แดงไว้ก่อนนะคะ อันนี้เรามาทำเรียกว่าอะไร สับไข่นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาหั่นอะโวคาโดนะคะ ปิดออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราก็นี้เม็ดเอาออกยาก โอเค เราเอาเม็ดออกมาแล้วนะคะ ก็มาผสมกับไข่ต้มของเรานะคะ นะคะ พี่ก้อยก็จะคลุกแล้วพี่ก้อยนะคะ ใช้น้ำสลัดยี่ห้อนี้นะคะ ซึ่งมันก็ไม่หวานมากนะคะ เราก็ไม่ได้คลีนจ๋านะ แต่ก็เป็นอาหารสุขภาพก็ผสมค่ะ แล้วพี่ก้อยนึกขึ้นได้ว่ามีมะเขือเทศนะคะ เชอร์รี่นะคะ หรือสีดาไม่รู้เขาเรียกอะไร ก็จะใช้ต้นหอมนิดหน่อยนะคะนี่นะคะ เสร็จแล้วน่ากินแล้วก็นี่ค่ะไข่แดง อันนี้เราพักไว้ก่อนไข่แดงที่เราเหลือนะคะ อย่าทิ้งนะคะ เราจะทำผงไข่ไว้โรยโจ๊กนะคะ ผงไข่เค็มไว้โรยโจ๊ก อันนี้มันไม่ใช่ไข่เค็ม เพราะฉะนั้นเราก็ใส่เกลือนิดนึงค่ะ ไข่แดงถ้ากินในปริมาณที่พอเหมาะมันก็มีประโยชน์นะคะนะคะพี่ก้อยก็จะใส่ไข่ลงไปคั่วนะคะ ใช้เกลือนิดนึงค่ะ คือเราทำเพื่อไล่ความชื้นออกนะคะ ถ้าเราทำเยอะๆเนี่ยเราสามารถเก็บใส่ขวดหรือใส่กล่องไว้โรยข้าวต้มของเราโรยโจ๊กข้าวโอ๊ตของเราได้เลยนะคะ นี่ค่ะเหลืองสวยเลยค่ะ อย่าให้มันไหม้นะคะ เห็นไหมมันแห้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะมาทาบนขนมปังของเรานะคะ นี่ค่ะพี่ก้อยวางจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วน่าทานไหมคะเหลือนะคะเราก็เก็บไว้ทานได้ค่ะแรปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ว้าวนี่นะคะอาหารเช้าของพี่ก้อยกับน้องควีนน่าทานมากๆเลยค่ะ เป็นโปรตีนที่ดีแล้วก็ไขมันที่ดีนะคะไขมันส่วนอันนี้เป็นข้าวโอ๊ตที่พี่เอาเข้าไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ก็ จะใส่นี่นะคะ ไข่แดง ที่เราคั่วไว้แล้ว ให้น้องควีน นี่ นะคะ น่ากินมากก็ใส่ไข่ต้มด้วยนะคะควีนนะคะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะ <laughs> ไข่ต้มของเราพี่ก้อยจะบอกว่าไข่ต้มนี้กินออนไลน์ นี่ข้าวต้มโจ๊ก ไข่เค็มมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เมียว ไปไหน ค่ะส่วนของพี่ก้อย นี่กับกาแฟค่ะเช้านี้ น่ากินมากเลย